สวัสดีครับ เกษตรสุดใจมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ อะ มื้อนี้ก็ อากาศก็ สีครึมๆสีบดๆแหละครับพี่น้องเพราะว่ากี่ฟ้าพายุ ฤดูร้อนเข้ามา ฝนก็ตกมาสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้อง ก็รู้สึกว่าได้ความชุ่มชื้นกัน พืชผักนางงางหญ้าก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นหลายพี่น้อง สำหรับสวนเกษตรสุดใจนี่ก็ แรงมาตั้งว่าโดนพี่น้อง ฝนก็พึ่งตกมาใส่ กะพ่อได้ชุ่มชื้นก็พ่อได้ ต้นกล้วยต้นทุเรียนต้นไม้ต้นไหลก็รู้สึกว่า ซื่นขึ้นหลายพี่น้อง ก็รู้สึกว่าแรงมาโดนพี่น้องเอามื้อนี้ก็สิมาอัปเดต ต้นบักทุเรียนให้พี่ให้น้องแล้วก็สิมาเว้าคร่าวๆเรื่องการปลูกบักทุเรียน ให้พี่น้องได้ฟังได้รู้จัก เนาะพี่น้อง การปลูกบักทุเรียนเฮาควรเฮ็ดจังไดแหน่ปฏิบัติจังไดแหน่ มันจังสิรอดให้เฮา กะเสียสุใจก็ได้ลงไว้หลายๆคลิปแน่แล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยอยากมาเล่าความเก่าความหลังให้พี่น้องได้รู้ เพื่อว่าบางคนอาจจะลืม หรือว่าอาจหาเที่ยอยากปลูกผู้อยากปลูกใหม่ เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เริ่มปลูกได้พี่น้องคันผู้ใดคิดว่าอยากปลูกทุเรียนนี่ปลูกได้ช่วงนี้ ฝนกำลังลงดินกำลังซุ่ม แต่ก็เสียสุดใจก็อยากบอกแน่จักหน่อยว่าการปลูกทุเรียนนี่ เฮาต้องปรุงดินซะก่อนพี่น้องกันปรุงดินได้ก็บักทุเรียนเฮาก็งาม เฮาก็ปรุงดินซะก่อน กันผู้ใดคิดว่าอยากปลูกบักทุเรียนพี่น้อง เฮาปรุงดินเฮาให้มันดีซะก่อน ยกโคกขึ้นดีๆแล้วก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยเอาฝุ่น หรือว่าเอา เศษไม้เศษใบไม้ใบไหลมาหมักไว้ซะก่อน จักสองเดือนหรือสามเดือนพี่น้องเฮาก็จังคอยปลูก บักทุเรียนเฮานี่ คันเฮาสิเอาฝุ่นใส่เลยกับเอาลงปลูกเลยนั่นบ่ได้พี่น้องตายบ่เหลือพี่น้อง คันเฮาสิเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่นั่นก็คือเฮาหมักไว้ซะก่อนจักสองเดือนหรือสามเดือน เฮาก็จังเอามาลง แล้วก็เฮาก็ต้องเฮ็ดระบบน้ำให้มันดี เดินระบบน้ำสปริงเกอร์ หรือว่าหัวมินิสปริงเกอร์น้อย คันเฮาสิปลูกตอนแรกๆเฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นพี่น้อง คันเฮาสิเริ่มแรกนี่คือเฮาต้องเฮ็ด ระบบน้ำให้มันดี คันเฮาสิมาหิวน้ำหดหรือว่าลากสายยางหดนั่นบอกได้เลยบ่รอดพี่น้องบ่รอด กับผู้ใดอยากให้มันงามเร็วเอาปุ๋ยทื่นลงทื่นลงนั่นล่ะแหงตายเร็วพี่น้อง <laughs> อ้าว ก็จังเกษตรสุดใจนี่ก็เรียนรู้มาตั้งว่าโดนเวลาล่ะพี่น้อง ปลูกมาตายก็จักว่าจักเทื่อแล้วล่ะ อืม ปลูกปีแรกก็น้ำท่วม เริ่มปีปลูกปีแรกก็คือปีหกศูนย์ พี่น้องเริ่มปลูกปีแรก เริ่มไต่เต้าเลย ทำมาเฮ็ดดินเฮ็ดหยังนี่ก็คือปีหกศูนย์ล่ะครับ ปีหกหนึ่ง ปีหกหนึ่งก็เริ่ม ก็ได้เริ่มพี่น้อง ปีหกศูนย์ปลายปีหกหนึ่งล่ะ ที่เกษตรสุดใจได้เริ่ม ก็พอดีกับก็มีโครงการ โครงการเกษตรแปลงใหญ่เขาเจ้าเข้ามา อบรม ก็เลยไปเข้าโครงการน้ำเพิ่นก็เริ่มปีนั้นล่ะพี่น้องเริ่มปีนั้นเลยปลูกบักทุเรียน ปีแรกเลย แล้ววันนี้ก็ ปลูกปีแรกก็พอดีครับโพดุลมาพอดีพี่น้องน้ำท่วม <laughs> เก่ง <laughs> น้ำท่วมเก่ง เรียบร้อย พันมันก็ไปซื้อมาปีนั้นนี่ปีเริ่มแรกนั่น พันเกษตรสุดใจนี่ไปซื้อมาแต่พระธาตุนาดูนงานพระธาตุนาดูนแหละพี่น้องซื้อมา ซื้อมาก็มา ก็มาลงเลย ก็เอามาลงก็ตอนนั้นก็ระบบน้ำก็ยังบ่ทันดีพี่น้อง ระบบน้ำก็บ่ทันได้มี ใส่สายยางหลากสายยางหด แล้วก็น้ำก็เป็นน้ำประปาน้ำบาดาล น้ำบาดาล น้ำบาดาลน้อยแล้วก็เอารถไถนา คูโบต้าเดินตามเฮานี่แหละเป็นตัวปั้นน้ำขึ้นมาใส่ ผลสรุปแล้วก็บ่รอดพี่น้อง แต่ก็ บ่ยอมแพ้ละพี่น้อง แนวมันคนอยากปลูกพี่น้องคนอยากปลูกก็เลยเอามาเริ่มใหม่ ก็เลยไปซื้อพันธุ์มันมาอีกก็มาจกสาบัดนี้ มาจกสาขึ้น จกสาขึ้นก็ได้มาปลูก ปลูกแล้ว บัดนี้ก็โพดุลใหญ่มาได้บัดนี้พี่น้อง ตอนปลูกปลูกที่แรกนั่นโพดุลบ่ทันมาเด้ ปลูกที่แรกนั่นคือตายก็ตายย้อน เจ้าของระบบน้ำบ่ดีล่ะพี่น้องถึงใส่น้ำบาดาลหดน้ำแน่ ก็บ่จักสาเหตุมันคือกันล่ะเพราะว่าก็บ่ทันรู้สาเหตุมัน ก็กลับมามาปลูกอีกต้นใดตายก็ซื้อมาปลูกอีกพี่น้องสั่งมาปลูก ปลูกแล้ววันนี้เอาเที่ยวเที่ยวที่สองเนี่ยเอามาปลูกประมาณยี่สิบต้น สั่งมายี่สิบต้น ผลสรุปแล้วเรียบร้อยหมดทุกต้นพี่น้องตายอีกคือเก่า ยังอยู่ต้นหนึ่งบ่ตายดอกพี่น้องยังอยู่อีกต้นหนึ่ง ก็คือต้นใหญ่ต้นนี้ล่ะที่น้ำท่วมบ่ตาย ผมสิตั้งชื่อให้มันอยู่ว่าบักบักทุเรียนน้ำท่วม <laughs> ของเขาเจ้านี่บักทุเรียนภูเขาไฟของเกษตรสุดใจนี่ทุเรียนน้ำท่วม <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง มีต้นเดียวยั่งต้นเดียว ปีโพดูลมานั่น ที่น้ำท่วมบ่ตาย คันหมู่ปลูกไว้นั่นคันบ่ตายก็สิ สงสัยก็สิสูสีกันนี่แหละพี่น้องสูสีกัน สำหรับต้นนั้นกับ ต้นนี้กับปีรุ่นนี่พี่น้องปีรุ่นเดี๋ยวเอามาปลูกคือหลังจากน้ำท่วมน้ำโพดุลมาแล้ว เกษตรสุดใจก็ไปซื้อมาตรฐานนาดูนคือเก่าแหละนี่ ต้นนี้ กับต้นนั้นพี่น้อง สาม สามต้นสี่ต้นนี่แหละนี่สามต้นสี่ต้นนี่ก็คือเอามาปลูก มาปลูกรุ่น ปลูกรุ่นปีน้ำท่วมปีโพดุลมาพี่น้อง หลังปีโพดุลมาก็สิเข้าอยู่ประมาณสี่ปีแล้วพี่น้อง สิเข้าสี่ปีแต่ว่าต้นนี้ ห้าปีแล้วพี่น้องต้นนี้ห้าปีแล้ว ต้นนี้เข้าห้าปี ถามว่าเบิ่งกันว่าปีที่หกนี่มันสิออกดอกออกหน่วยให้เกษตรสุดใจบ่ นี่แหละ การปลูกทุเรียนเนี่ยเฮา ต้องเรียนรู้กับมันหลายพี่น้องเรียนรู้กับมันหลาย บ่แม่นว่า สิปลูกง่ายๆแบบพืชแนวอื่นพี่น้อง คันสิมาปลูกคือจังพืชแนวอื่นน่ะบ่ได้ดอกตายหมดบ่เหลือพี่น้องบ่เหลือ ให้ว่าเรียบร้อย ต้นนี้ก็ ต้นนี้สิเข้าสามปีต้นนี้สิเข้าสามปีพี่น้องบ่แม่นสองปีดิเข้าสามปี เพราะว่าเพราะว่าสาสาสองหน่วย สาหน่วยแรกจก จกก่อนแล้วก็มาจกต่อกันออกมาอีก ก็จังได้มาปลูกรุ่นหมู่นั่นรุ่นหมู่หมู่ทางนั้น หมู่รุ่นทางนั้นสิเข้าสี่ปี สำหรับรุ่นทางนี้สิเข้าสามปีพี่น้อง แล้วก็หมู่รุ่นปีกว่าก็มีพี่น้อง นี่ ก็คือต้นมันตายต้นมันตายเกษตรสุดใจก็ได้เอามา ปลูกทดแทนไว้ ก็รู้สึกว่าสิงามอยู่ แต่ว่าตายไปก็มีคือกันล่ะพี่น้อง ปลูกไว้ก็ได้เอามาปลูกแทนตายแล้วตายอีกคือเก่าหาลังต้น นี่ก็สิเข้าสี่ปี สามปี โซนนี้สิแม่นสิเข้าสามปีพี่น้องโซนนี้สิเข้าสามปี ก็รู้สึกว่า บักทุเรียนมันมักเจอหน้าแล้งวังหนึ่งหั่นล่ะพี่น้องทุเรียนมันมาเจอหน้าแล้งวังหนึ่งหั่นล่ะมันเลยชะงัก แล้งคักแล้งแน่ ช่วงหน้าแล้งๆทุเรียนเกษตรสุดใจนี่ตายไปสองต้น เพราะว่าให้น้ำบ่เพียงพอพี่น้องให้น้ำบ่เพียงพอ เพราะว่ามันแล้งมันแห้งแล้วก็มันแดด บักทุเรียนเฮานี่บ่มัก มันบ่มักอยู่สองอย่างพี่น้องก็คือ ลมหนาว ลมหนาวแล้วก็แล้งแดดนี่ บักทุเรียนมันสิบ่มัก บ่มักพี่น้องบ่มัก เอาอันนี้ก็สิมาบอกคร่าวๆไว้ผู้ เพิ่นอยากปลูกบักทุเรียนพี่น้องผู้เพิ่นอยากปลูกบักทุเรียน คันอยากปลูกบักทุเรียนนี่ก็ลองเฮ็ดคือเกษตรสุดใจลองเมืองเด้อพี่น้อง แถวๆภาคอีสานเฮาหรือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ เขตตำบลแคนใหญ่นี่ แต่ว่าผมก็เห็นคนเอามาปลูกหลายแล้วล่ะผมก็ได้นั้นแนะนำไปอยู่ ว่าปลูกจังไดเฮ็ดจังได แต่ว่าผู้เจ้าของเพิ่นปลูกนั่น ก็เจ้าสิปฏิบัติดีบ่เฮ็ดคือแบบเกษตรสุดใจบ่แค่นั้นล่ะพี่น้อง กันคือเฮ็ดคือเกษตรสุดใจบอกนี่คิดว่านี่ รอดพี่น้องรอดมีอัตรารอดสูงอยู่พี่น้องเรียนรู้ไปนำมัน โซนนี้ก็ นี่แหละโซนถือกลมพี่น้องโซนถือกลมด้านถือกลมมันจังซี่แหละมันก็บ่ค่อยดีปานใดดอก เพราะว่าพืชพี่เลี้ยงเกษตรสุดใจก็สิเอาออกแล้วจังต้นกล้วยจังซี่ ปลูกอ้อย แต่ว่าอ้อยก็เอาไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะอ้อยอ้อยก็เป็นพืชกันลมที่ดีอยู่แต่ว่ากล้วยเนี่ยมันห่างมันหลายพี่น้อง แล้วมันมาแย่งอาหารอยู่ต้นบักทุเรียนเฮาจำเป็นเฮาก็ต้องได้เอาออก เอา จังซี่แหละพี่น้อง กันความ พยายามอยู่ไสความสำเร็จคิดว่ามันก็สิอยู่หันแน่นอนล่ะพี่น้องการปลูกบักทุเรียนก็ได้การปลูกบักทุเรียนนี่ก็เฮาก็โอ้ ขอควรระวังนี่ขอควรดูแลมันนี่ก็หลายอันหลายอย่างพี่น้อง เว้าเรื่องว่าเกษตรสุดใจนี่ก็เรียนรู้ยังบ่ทันหมดดอกพี่น้องจักอีหยังต่ออีหยังแน่ ต่อไปในภายภาคหน้าจักสิเป็นหน่วยหรือบ่เป็นหน่วยเกษตรก็ยังบ่ทันฮู้พี่น้องเอาดอกเอาผล ก็จักเฮ็ดจังไดเกษตรสุดใจก็ยังบ่ทันฮู้พี่น้องก็ต้องเรียนรู้ไปนำมัน ปีหน้า ก็จังมาลุ้นกันเบิ่งว่า บักทุเรียนของเกษตรสุดใจนี่ต้นใหญ่ มันสิออกดอกบ่มันสิเป็นหน่วยบ่ นี่แหละพี่น้องอ่ะ เกษตรสุดใจก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเกษตรสุดใจก็ นี่แหละมาเว้าเรื่องคร่าวๆของบักทุเรียน การปลูกบักทุเรียนภาคอีสานเฮาลงรายละเอียดกะ เดี๋ยวให้มัน ชัดเจนกว่านี้กันเดี๋ยวเกษตรสุดใจกะ สิลงรายละเอียดให้มันรู้จักกันไป เลยกันว่าปลูกบักทุเรียนภาคอีสานเฮานี่ต้องเฮ็ดจังไดแน่เฮ็ดแบบใดแน่ เออตอนนี้เฮาก็เรียนรู้ไปนำมัน เพราะว่าเกษตรสุดใจนี่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ปานใดพี่น้องเอา รู้จักแค่แค่พอคร่าวๆ ก็พอปฏิบัติได้แน่เออสำหรับเริ่มต้นการปลูกบักทุเรียน แต่ต่อไปในภายภาคหน้า ก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เกษตรสุดใจก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ